เปลี่ยนเงินหมื่นให้เป็นเงินล้าน ประเทศไทยทุกวันนี้มีคนเกิดน้อยกว่าคนตายนะครับ เด็กเกิดใหม่ปีหนึ่งประมาณ 500,000 คน แต่คนตายเนี่ยมากกว่านี้นะครับ ทีนี้เด็ก 500,000 คนนี้อนาคตเขาก็ต้องเป็นคนแก่ใช่ไหมครับ ตอนเขาอายุ 60 เราก็ต้องใช้เงินมากมายมาดูแล 500,000 คนนี้จำนวนมากเลย ทีนี้ผมก็มีไอเดียครับ และเชื่อว่าไอเดียนี้จะช่วยประหยัดเงินให้กับประเทศชาติได้อย่างมหาศาลในอนาคตนะครับ ไอเดียนี้ได้มาจากคุณบิลแอคแมนนะครับ ซึ่งเป็นนักลงทุนระดับโลกนะครับทำยังไงมาดูกันจำได้ไหมครับว่าเรามีเด็กเกิดใหม่ประมาณ 500,000 คนใช่ไหมเหมือนกับคล้ายๆที่เราทำอยู่ตอนนี้เลย สมมติว่าแจกเด็กทุกคนเลยนะครับ เริ่มต้นให้ 10,000 บาท แต่ว่าเงินนี้ลงทุนยาวนาน 60 ปี ระหว่างทางห้ามแตะเลย เพราะเราต้องการให้เงินนี้งอกเงย ตอนเขา 60 ตอนที่เขาเกษียณจะต้องมีเงินดูแลตัวเองครับ ดูแลรักษาพยาบาล จะไว้กินใช้ก็แล้วแต่นะ เด็ก 500,000 คนนะครับ คูณ10,000ใช้เงิน 5,000 ล้าน โอเคไหม สมมติว่า 10,000 บาท เราได้ผลตอบแทน 9% 9% มาจากไหน S&P 500 เนี่ย ผลตอบแทนเฉลี่ยนะ ประมาณ 50 ปีถึง 100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย อยู่ที่ประมาณนะ 10% กว่าๆ ผมคิดประมาณสัก 9% ก็แล้วกัน แน่นอนว่ามันต้องมีบางปีได้มากกว่านี้ บางปีน้อยกว่านี้ แต่เฉลี่ยประมาณสัก 9% ยาวนานไป 60 ปี 60 ปีได้ 9% ทบต้น ตอนอายุ 60 เขาจะมีเงิน 1,760,000 บาทครับ คูณ 500,000 คน มาดูนะว่าเราประหยัดเงินประเทศชาติไปเท่าไหร่ ในวันนั้นนะ ย้ำว่าวันนั้นนะครับ คนละ1,760,000 นี่คือต่อคน คูณ 500,000 จะเท่ากับ 8.8 แสนล้านบาทครับ 60 ปีมันกลายเป็น 8 แสนล้าน ไม่ทำแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ในวันนั้นเด็ก 500,000 คนในวันนี้ตอนเขาอายุ 60 ไปก็ต้องมีคนมาดูแลเขาอยู่ดี นี่ยังไม่รู้เงินฟงเงินเฟ้อตั้งเยอะนะวันนั้นโหค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็อันนี้เป็นแค่ไอเดีย เงิน 10,000 บาทมันทำได้เยอะ จะซื้อของวันนี้ก็ได้ จะไปลงทุนอะไรก็ได้เนาะ แต่ถ้าของผมนะ ผมคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดี เห็นคุณบิลแอคแมนเขาพูด แล้วผมว่า เฮ้ย make sense make sense ประเทศไทยมีแต่จะเป็นภาวะสังคมสูงวัยมากขึ้นเรื่อยๆ คนแก่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเด็กหนุ่มสาวก็จะน้อยลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะใช้เงินจำนวนมากที่จะต้องมาดูแลผู้สูงวัยจริงไหมครับ ก็ผมว่าไม่เลวนะ ถ้าเราลงทุนใช้เงินประมาณ 5,000 ล้าน พอถึงตอนอายุ60 เขาจะมีเงินรออยู่ประมาณคนละ1.7 ล้านซึ่งจริงๆ1.7 ล้านเอาตรงนะก็ไม่ได้เยอะอีกเนาะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีจริงไหมครับ ให้เขาได้แบบไปเตรียมตัวเกษียณ แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับครอบครัว แล้วก็ภาระให้กับประเทศชาติด้วยเนาะ ไอเดียเป็นไงบ้าง คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ชอบไม่ชอบเห็นต่างได้นะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเงินจำนวนนี้ควรเอาไปทำอะไรดี คอมเมนต์ข้างล่างได้ครับ